แก้วตา นะครับซึ่งเป็นอดีตสสของพรรคประชาชน ก็ออกมาแฉ บอกว่าพรรคประชาชนเนี่ย มีศูนย์ปฏิบัติการจิตวิทยาหรือ IO อยู่ที่ชั้นที่4นะครับ ของ ตึก ที่ธนาธรสร้างขึ้นมา สวัสดีครับมาพบกับผมเทอดศักดิ์ จิมกิจวัฒนาครับวันนี้ก็สวัสดีหุ้นส่วนที่รับชมทุกแพลตฟอร์มของสำนักข่าว Vihoknews นะครับวันนี้ประเด็นที่น่าสนใจแน่นอนฮะเป็นเรื่องราวของการต่างประเทศ การต่างประเทศวันนี้ก็มีเรื่องที่เกี่ยวข้องกับประเทศไทยและสื่อนอกได้มีการวิพากษ์วิจารณ์ นะครับเรื่องของการเมืองภายในประเทศไทยด้วย
สหรัฐเตรียมส่งเรือบรรทุกเครื่องบินลำที่2มุ่งหน้าตะวันออกกลาง เสริมทัพกดดันอิหร่าน สหรัฐได้สั่งเคลื่อนย้ายเรือบรรทุกเครื่องบิน USS Gerald R. Ford และเรือคุ้มกันจากทะเลแคริบเบียนไปยังภูมิภาคตะวันออกกลาง เพื่อเสริมกำลังให้กับกองเรือบรรทุกเครื่องบิน USS Abraham Lincoln ที่อยู่ในพื้นที่ตั้งแต่เดือนมกราคมที่ผ่านมา การเคลื่อนกำลังกองเรือครั้งนี้มีขึ้นในช่วงที่ความตึงเครียดระหว่างสหรัฐกับอิหร่านยังคงสูงขึ้น โดยเฉพาะในบริบทของการเจรจานิวเคลียร์ที่ยังยืดเยื้อ สำนักข่าว CBS News รายงานโดยอ้างอิงข้อมูลจากเจ้าหน้าที่สหรัฐ 3 นายว่า เรือบรรทุกเครื่องบิน USS Gerald R. Ford พร้อมหมู่เรือคุ้มกัน เตรียมเคลื่อนกำลังพลจากภูมิภาคแคริบเบียน มุ่งหน้าสู่ตะวันออกกลาง ซึ่งจะทำให้สหรัฐมีเรือบรรทุกเครื่องบินประจำการในพื้นที่ดังกล่าวถึง 2 ลำ ท่ามกลางความตึงเครียดกับอิหร่านที่ทวีความรุนแรงขึ้น เรือฟอร์ดซึ่งถือเป็นเรือบรรทุกเครื่องบินที่ล้ำสมัยที่สุดของกองทัพเรือสหรัฐ จะเข้าไปสมทบกับเรือ USS Abraham Lincoln และกองเรือจู่โจมที่เดินทางถึงตะวันออกกลางตั้งแต่เดือนมกราคมที่ผ่านมา ภายใต้การดูแลของกองบัญชาการกลางสหรัฐหรือเซนคอม ก่อนหน้านี้กองเรือจู่โจมฟอร์ดประจำการอยู่ในแถบแคริบเบียนตั้งแต่เดือนพฤศจิกายน เพื่อปฏิบัติภารกิจใกล้ประเทศเวเนซุเอลา โดยกองกำลังสหรัฐได้ปฏิบัติการโจมตีเรือขนส่งยาเสพติดหลายสิบครั้ง และเมื่อเดือนที่ผ่านมาเพิ่งทำการจับกุมตัวอดีตประธานาธิบดีนิโคลัส มาดูโร พร้อมภริยาได้สำเร็จ ทรัมป์แย้มการโค่นล้มรัฐบาลอิหร่านอาจเป็นสิ่งที่ดีที่สุด หลังสหรัฐส่งเรือบรรทุกเครื่องบินลำที่2เข้าตะวันออกกลาง ประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์แห่งสหรัฐออกมากล่าวในวันศุกร์ 13 กุมภาพันธ์ ถึงความเป็นไปได้ที่จะเกิดการเปลี่ยนแปลงระบอบการปกครองในอิหร่าน พร้อมประกาศว่าอำนาจมหาศาลจะเข้ามาในตะวันออกกลางในไม่ช้า ขณะที่กระทรวงกลาโหมสหรัฐได้ส่งเรือบรรทุกเครื่องบินลำที่2เข้าไปยังภูมิภาคนี้
การเคลื่อนไหวทางทหารและคำพูดที่แข็งกร้าวของทรัมป์เกิดขึ้นในขณะที่สหรัฐและอิหร่าน พยายามฟื้นฟูการเจรจาทางการทูตเกี่ยวกับข้อพิพาทนิวเคลียร์ที่ยืดเยื้อ แหล่งข่าวที่ได้ทราบเรื่องนี้บอกกับรอยเตอร์สว่า สตีฟ วิตคอฟ ทูต special สหรัฐ และจาเรด คุชเนอร์ บุตรเขยทรัมป์จะเจรจากับอิหร่านในวันอังคาร 17 ที่เจนีวา โดยมีตัวแทนจากโอมานทำหน้าที่เป็นผู้ไกล่เกลี่ย แหล่งข่าวยังระบุด้วยว่าวิตคอฟและคุชเนอร์จะพบกับเจ้าหน้าที่จากรัสเซียและยูเครนในวันอังคารที่เจนีวาด้วย ในความพยายามของสหรัฐที่จะยุติสงครามในยูเครน เมื่อถูกถามว่าเขาต้องการให้มีการเปลี่ยนแปลงระบอบปกครองในอิหร่านหรือไม่ ทรัมป์ตอบว่าดูเหมือนว่านั่นจะเป็นสิ่งที่ดีที่สุดที่จะเกิดขึ้นได้ ทรัมป์ปฏิเสธที่จะพูดว่าเขาต้องการให้ใครเข้ามาปกครองอิหร่าน แต่ก็กล่าวว่ามีคนอยู่ พวกเขาเห็นแต่พูดคุยกันมาเป็นเวลา 47 ปีแล้ว ทรัมป์กล่าวภายหลังไปร่วมงานอีเวนต์ทางทหารที่ฟอร์ตแบร็กรัฐนอร์ทแคโรไลนา ในระหว่างนั้นเราสูญเสียชีวิตไปมากมายในขณะที่พวกเขากำลังพูดคุย ขาขาด แขนขาด ใบหน้าวินว่าน เราอยู่ในสถานการณ์เช่นนี้มานานแล้ว สหรัฐต้องการให้การเจรจานิวเคลียร์กับอิหร่านครอบคลุมถึงโครงการขีปนาวุธ การสนับสนุนกลุ่มติดอาวุธในภูมิภาค และการปฏิบัติต่อประชาชนชาวอิหร่าน ขณะที่รัฐบาลอิหร่านระบุว่า พร้อมที่จะหารือเกี่ยวกับการจำกัดโครงการนิวเคลียร์ของตน เพื่อแลกกับการยกเลิกมาตรการคว่ำบาตรแต่ปฏิเสธที่จะเชื่อมโยงประเด็นนี้กับขีปนาวุธ
สวิตเซอร์แลนด์เตรียมลงประชามติจำกัดประชากรไม่เกิน 10 ล้านคน สวิตเซอร์แลนด์เตรียมจัดการลงประชามติครั้งสำคัญในวันที่ 14 มิถุนายนนี้ ตามข้อเสนอของพรรคขวาจัด Swiss People's Party SVP ที่ต้องการกำหนดเพดานจำนวนประชากรของประเทศไว้ที่ 10 ล้านคน โดยให้เหตุผลว่า ประเทศกำลังเผชิญการระเบิดของจำนวนประชากร ที่สร้างแรงกดดันต่อบริการสาธารณะ โครงสร้างพื้นฐาน และทำให้ค่าเช่าที่อยู่อาศัยสูงขึ้น โดยตามข้อเสนอระบุว่า รัฐบาลจะต้องดำเนินมาตรการก่อนที่จำนวนประชากรจะเพิ่มถึง 10 ล้านคน โดยหากเสียงประชามติผ่านความเห็นชอบ รัฐบาลจะต้องปฏิเสธการรับผู้อพยพรายใหม่ รวมถึงผู้ลี้ภัยและสมาชิกครอบครัวของชาวต่างชาติที่พำนักอยู่ในประเทศ เมื่อจำนวนประชากรแตะ 9.5 ล้านคน ในขณะที่ปัจจุบันสวิตเซอร์แลนด์มีประชากรราว 9.1 ล้านคน นอกจากนี้ข้อเสนอยังระบุว่า หากจำนวนประชากรเพิ่มถึง 10 ล้านคน รัฐบาลจะต้องยกเลิกข้อตกลงเสรีในการเคลื่อนย้ายบุคคลกับสหภาพยุโรป หรือ EU ซึ่งเป็นคู่ค้ารายใหญ่ที่สุดของสวิตเซอร์แลนด์ แม้สวิตเซอร์แลนด์ไม่ได้เป็นสมาชิก EU แต่มีความเชื่อมโยงอย่างใกล้ชิดผ่านข้อตกลงทวิภาคีกว่า 120 ฉบับ ซึ่งเปิดทางให้เข้าถึงตลาดเดียวของสหภาพยุโรป รวมถึงเสรีภาพในการเคลื่อนย้ายแรงงานและการค้าสินค้า
สหรัฐและไต้หวันลงนามดีลการค้า ลดภาษีนำเข้า หนุนซื้อสินค้าอเมริกัน 2.6 ล้านล้านบาท เจ้าหน้าที่สหรัฐภายใต้รัฐบาลของประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์ได้ลงนามในข้อตกลงการค้าทวิภาคีฉบับสมบูรณ์กับไต้หวัน โดยยืนยันอัตราภาษีนำเข้าสินค้าจากไต้หวันสู่สหรัฐที่ร้อยละ 15 ขณะที่ไต้หวันให้คำมั่นในแผนงานที่จะยกเลิก หรือลดภาษีนำเข้าสำหรับสินค้าเกือบทั้งหมดจากสหรัฐ โดยไต้หวันจะต้องซื้อพลังงานและเครื่องบินจากสหรัฐ มูลค่ากว่า 2.6 ล้านล้านบาท เอกสารจากสำนักงานผู้แทนการค้าสหรัฐ หรือ USTR เมื่อวันพฤหัสบดีที่ผ่านมา ระบุว่าไต้หวันตกลงที่จะเพิ่มการจัดซื้อสินค้าจากสหรัฐ อย่างมีนัยสำคัญในช่วงปี 2025 ถึง 2029 ซึ่งรวมถึงก๊าซธรรมชาติเหลว หรือ LNG และน้ำมันดิบ มูลค่า 4.44 หมื่นล้านดอลลาร์ ราว 1.38 ล้านล้านบาท เครื่องบินพลเรือนและเครื่องยนต์ มูลค่า 1.52 หมื่นล้านดอลลาร์ ราว 4.73 แสนล้านบาท และอุปกรณ์โครงข่ายไฟฟ้าและเครื่องกำเนิดไฟฟ้า อุปกรณ์การเดินเรือและเครื่องจักรผลิตเหล็ก รวมมูลค่า 2.52 หมื่นล้านดอลลาร์ ราว 7.84 แสนล้านบาท ข้อตกลงฉบับนี้เป็นการขยายรายละเอียดทางเทคนิคจากกรอบความร่วมมือเมื่อเดือนมกราคม ซึ่งช่วยลดภาษีสินค้าไต้หวัน รวมถึงเซมิคอนดักเตอร์ ลงเหลือร้อยละ 15 จากเดิมที่ร้อยละ 20 ตามที่ทรัมป์เคยประกาศไว้ก่อนหน้า ส่งผลให้ไต้หวันมีความสามารถในการแข่งขันในระดับเดียวกับคู่แข่งสำคัญอย่างเกาหลีใต้และญี่ปุ่น ประธานาธิบดีไล่ชิงเต๋อของไต้หวัน ระบุผ่าน Facebook ว่า นี่คือช่วงเวลาสำคัญที่เศรษฐกิจและอุตสาหกรรมของไต้หวัน จะโต้ลมแห่งความเปลี่ยนแปลง เพื่อมุ่งสู่การปฏิรูปครั้งใหญ่ โดยเขาเชื่อว่าข้อตกลงนี้จะช่วยสร้างห่วงโซ่อุปทานที่น่าเชื่อถือ และสถาปนาพันธมิตรทางยุทธศาสตร์ไฮเทค ระหว่างไต้หวันและสหรัฐอย่างมั่นคง
รถแหลกแข่งกันจนพัง จีนต้องออกกฎคุมราคา EV หลังยอดขายดิ่งหนัก 20%ในเดือนมกราคม สำนักงานบริหารตลาดแห่งรัฐของจีน เผยแพร่คำแนะนำสำหรับบรรดาค่ายรถไฟฟ้าทั้งหลาย ตัวแทนจำหน่าย และเหล่าซัพพลายเออร์ชิ้นส่วน โดยมีเป้าหมายสกัดสงครามราคาที่ต่างฝ่ายต่างลดราคาลงไปเรื่อยๆ จนถึงจุดต่ำสุด หรือการแข่งขันลดราคาแบบทำลายล้าง ซึ่งกำลังก่อผลกระทบอย่างรุนแรงต่อตลาดรถยนต์ EV คำประกาศของสำนักงานบริหารตลาดแห่งรัฐ ห้ามบรรดาค่ายรถยนต์ไฟฟ้าทั้งหลาย จากการตั้งราคาต่ำกว่าต้นทุนการผลิต เพื่อกำจัดคู่แข่งหรือผูกขาดตลาด โดยที่ผู้ละเมิดเสี่ยงเผชิญกับการดำเนินการทางกฎหมายอย่างหนักหน่วง นอกจากนี้แล้ว กฎระเบียบดังกล่าว ยังเล็งเป้าไปที่กลยุทธ์การตั้งราคาแบบหลอกลวง และการฮั้วราคากันระหว่างซัพพลายเออร์กับบรรดาผู้ผลิตรถยนต์ ความเคลื่อนไหวนี้มีขึ้นหลังจากสมาคมผู้ผลิตรถยนต์แห่งประเทศจีน เผยแพร่รายงานระบุว่า ยอดขายรถยนต์นั่งส่วนบุคคลในจีน ลดลง 19.5%ในเดือนมกราคม เมื่อเทียบกับช่วงเวลาเดียวกันของปีก่อน ถือเป็นการลดลงคิดเป็นเปอร์เซ็นต์มากที่สุด นับตั้งแต่เดือนกุมภาพันธ์ 2024 นอกจากนี้แล้ว ข้อมูลของทางสมาคมผู้ผลิตรถยนต์แห่งประเทศจีน ยังเผยให้เห็นว่า ยอดขายรถยนต์นั่งส่วนบุคคลในเดือนมกราคม อยู่ที่ 1.4 ล้านคัน ลดลงจากระดับ 2.2 ล้านคันในเดือนธันวาคม
เอาเรื่องต่างประเทศที่น่าสนใจกันก่อนนะฮะก็คงจะหนีไม่พ้นเรื่องของสงครามระหว่างยูเครนกับรัสเซีย ตอนนี้รัสเซียก็เตรียมที่จะมีการ กลับมาใช้เงินดอลลาร์สหรัฐอเมริกาในการซื้อขาย แลกเปลี่ยนกับกรณีการคว่ำบาตร นะครับของทางฝั่งสหรัฐอเมริกา รวมทั้งสงคราม ที่ยาวนานมาเกือบ2ปี <coughs> ขณะเดียวกันเซเลนสกี้ ผู้นำของยูเครนถึงขั้นผงะเลยทีเดียวฮะตอนนี้ นะครับท่าทีการจับมือกันระหว่างรัสเซีย กับทาง สหรัฐอเมริกากลับเพิ่มมากขึ้นทำให้ยูเครนตอนนี้ก็คงรู้ตัวว่ากลับกลายเป็นเพียงเครื่องมือเท่านั้นของทางฝั่งสหรัฐอเมริกา ในขณะที่สงคราม นะครับที่อาจจะเกิดขึ้นในระหว่าง อิหร่านกับทางฝั่งสหรัฐอเมริกาจนถึงขณะนี้นะครับแต่ละฝ่ายก็มีการเสริมกำลังเข้าไปบริเวณช่องแคบ นะครับ ของ อิหร่าน นะครับ ที่บริเวณช่องแคบอาหรับ นะครับการเสริมกำลังเข้าไปรวมทั้งเรือของจีนก็มีการเสริมกำลังเข้าไปบริเวณดังกล่าว จนถึงขณะนี้ที่ผมทำคลิปอยู่นะครับยังคงไม่มีการโจมตีกันอย่างเป็นทางการ ทางยูเครนก็ ขอไปฮะทางอิหร่านก็ประกาศสู้อย่างเต็มรูปแบบ นะครับพร้อมจะทำการโจมตีสหรัฐอเมริกา ในขณะที่สหรัฐอเมริกานะครับก็พยายามจะเสริมกำลังเข้าไปทำการสนับสนุน นะครับเรือรบ USS Abraham Lincoln นะครับอย่างเต็มรูปแบบเช่นกันแต่จีนจู่ๆเรือรบของจีนก็ไปป้วนเปี้ยนบริเวณอ่าวอาหรับ ก่อนหน้านั้นสหรัฐอเมริกา ก็มีการแจ้งเตือนนะครับว่าเรือที่ผ่านช่องแคบฮอร์มุสที่อิหร่านครอบครองอยู่ให้ระวังให้ดีโดยเฉพาะเรือของสหรัฐอเมริกา อาจจะเกิดการปล้นสะดมเกิดขึ้นได้ ตอนนี้นะครับจากความไม่แน่นอนดังกล่าวทำให้ราคาทองคำเนี่ย นิ่งอยู่กับที่ร่วงมาหนึ่งรอบ หลังจากทรัมป์ได้มีการโพสต์บน Truth Media ของทรัมป์ นะครับเกี่ยวกับเรื่อง อัตราเงินเฟ้อและการจ้างงานทำให้ราคาทองคำก็ร่วงลงอย่างต่อเนื่องต่อมาก็กลับมาขึ้นเข้าสู่สภาวะปกติ
ไม่เปิดเราก็ไม่รู้หรอกว่าเราไม่ใช่สายตีแต่หมายถึงว่าคนทั่วไปคะพอเป็นตั้งข้อสังเกตใช่ไหม
ใช่คือนี่มันแอร์มันเสียเสีย
แล้วใช่ไม่แล้วพอมันเป็นลักษณะแบบนี้ปุ๊บมันก็ทำให้คนคิดได้แต่ถามว่าให้เราพิสูจน์เราพิสูจน์ไม่ได้หรอกว่าเราไม่ใช่พวกคอมพิวเตอร์พวกนัก
นี่ไง power bank ใช้ในการคอมเมนต์ หลักฐาน
เข้าใจครับแต่ว่าเปิดดูได้ครับว่านี่มันคือมีเอกสารจากการทำงานทั้งนั้น
วิชาการคอมพิวเตอร์ เข้าใจ
นี่ไง
เลยครับปกติก็นั่งอยู่ตรงนี้เต็มนะฮะที่ใช้
พนักงานประมาณกี่คน
นี่
ตรงนี้ประมาณสัก
ดูเลยเนี่ย
40-50 คน
แล้วฝ่ายคอมพิวเตอร์นี่มีประมาณกี่คน
อะไรนะครับ
ฝ่ายคอมพิวเตอร์ที่เป็นฝ่ายเป็นพนักงานคอมพิวเตอร์ที่ทำงานด้านไอที
เปิดแชทให้ด้วยผม
ก็มีประมาณสัก 3-4 คนเท่านั้นเอง คงไม่ให้มานั่งทำจริงๆ IO มันคงไม่มานั่งทำงานกัน
ถ้าทำก็คงจะไปทำที่
แบบนี้นะฮะ
safe house อะเนาะ
ไอ้ดูดิ
ถ้าความเข้าใจพี่อะนะก็พี่ดูหนังมากไปที่ว่าเขาก็
เราไปเดินดูของเราดีกว่าเราไม่เชื่อเขา ไม่เราไม่เชื่อเขาไม่เชื่อเขาเราต้องดูเอง
คือผมก็ยืนยันข้อเท็จจริง อันนี้มันก็คือตั้งคำถามถึงตรงนี้ผมก็ให้เปิดดูแต่ว่ามันก็เข้าใจว่าสงสัยก็สงสัยต่อไปเรื่อยๆเรา
เข้าใจ
ก็ยืนยันตามข้อเท็จจริง
เช็คกับช่างแอร์ก็ได้ว่าเราเพิ่งสั่งจริงๆให้ทำแอร์ไปที่มันเสียเนี่ยมันมีข้อเท็จจริงอยู่นะฮะว่าไม่ใช่ว่าต้องจะได้หายข้อสงสัยเนาะว่าเฮ้ยเรามาทำแอร์ช่วงนี้เลยจริงๆหรือเปล่าไปถามดูนะฮะเพราะว่าเขามีการรื้อท่ออะไรไปก่อนหน้านี้
อันนี้ไปดูไป
2-3 วันแล้วนะครับไม่ใช่เพิ่งทำคืนนี้เมื่อคืนนี้หรือวันนี้ตอนเช้านะครับอันนี้มันทำมาก่อนหน้านี้แล้วนะครับทางอาทิตย์นี้ที่ผ่านมานะฮะ
แล้วเดี๋ยวให้ดูได้ว่าชั้น3มีก็คือคนที่ทำงานชั้น4ตอนนี้ย้ายไปทำงานชั้น3ชั่วคราว
ใช่
ก็เดี๋ยวให้ดูก็ได้ว่ามีการตั้งโต๊ะ
คือ ก่อนเลือกตั้งใช่ไหมคะ ที่ย้ายไปชั้นสาม
เมื่อวันไหนครับ
อันไหนครับ
ที่ย้ายไปชั้นสามนี่ก่อน
เพิ่งเสียปะ
เนี่ยเพิ่งเสียประมาณอาทิตย์ที่ผ่านมานี่เลยครับผมถึงบอกว่า
เลือกตั้ง อ๋อแปลว่าหลังเลือกตั้ง
หลังเลือกตั้งใช่
ใช่
ซึ่งไปถามช่างแอร์ก็ได้ว่าช่างเนี้ยเริ่มทำเมื่อไหร่
นี่ไง นี่ไงมีพิรุธเดี๋ยวไปดูเราไปดูนี่
เนาะอันนี้ชัดเจน
พาไปชั้น3
หว่าไปดูภูมิมาวันนี้
ไปเราไป
เมื่อกี้เราเจอหลักฐานชิ้นแล้วนะ
ปากกา
ไม่ power bank
power bank เอาไว้
เอาไว้ตอบคอมเมนต์
คิดว่าใช้เครื่อง
มี power bank เอาไว้ตอบคอมเมนต์นี่ ผมเจอเก้าอี้แบบ น่าจะเป็นเก้าอี้ ที่เขาใช้บัญชาการ เห็นไหม มีร่องรอยด้วยนะท่านผู้ชมว่ามันแบบต้องนั่งนานมากอ่ะมันต้องบัญชาการนานอ่ะไม่งั้นมันไม่ลอกขนาดเนี้ย เห็นไหม ดูดีหลักฐานทั้งนั้นคุณ ไหนไปดูดิไปดูด้านนู้นดิภูมิ ไอ้พวก IO มันกินอะไรกันเดี๋ยวไปดูดิ IO แม่ง
ไม่ได้ลงต่อแล้วมาโวยวายเนี่ยคุณต้องลบออกไปจากซิลิบัมสมองของคุณได้เลยไอ้พวกคนที่มาคอมเมนต์ที่ฉันเป็นหมื่นเป็นแสนคอมเมนต์เขาคอมเมนต์เดียวกันไอ้สเปกเตอร์ซีที่อยู่ชั้น 4ตึกอนาคตใหม่เนี่ย
ฮะ ฮะ อ่า อ่า เอา เอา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 มีด้วยเหรอฮะผมไม่รู้อันนี้คุณรู้
ดิฉันนี่ไม่งั้นดิถ้าคุณไม่หยุดดิฉันไปตัดไฟนะคะดิฉันบอกก่อน
อุ้ย อย่างนั้นเลยเหรอ
ทำไมดิฉันจะไม่รู้
เอา
I.O. มันมีทุกพรรคคุณ มีทุกพรรคอยู่แล้ว
อันนี้จะกลายเป็นกล่าวหาเดี๋ยวเขาฟ้องคุณนะ
ก็ฟ้องค่ะก็ถ้าอย่างนั้นก็ปิดสเปกเตอร์ซีไปเลยค่ะถ้าเกิดจะฟ้องแล้วมันไม่มีมันก็ต้องมีหลักฐานสิคะถูกไหมคะ
อุ้ย
ในส่วนของไทยนะครับสื่อตะวันตกได้มีการวิพากษ์วิจารณ์เรื่องของความพ่ายแพ้ของพรรคส้ม นะครับเกิดจากการเดินหมากเดียวพลาดทั้งกระดานเขาใช้วาทกรรมแบบนี้ หลังจากพรรคประชาชนไปทำการสนับสนุนอนุทินชาญวีรกูลเป็นนายกรัฐมนตรีและไม่เข้าดำรงตำแหน่งทางการเมือง ผลจากการที่ตัดสินใจครั้งนั้นที่มีธนาธรจึงรุ่งเรืองกิจเจ้าของพรรค ก็สิ่งที่ตามมา ก็ปรากฏว่า นะครับ ก็ทำให้พรรคประชาชนนั้นพ่ายแพ้จนถึงปัจจุบัน แก้วตา นะครับซึ่งเป็นอดีตสสของพรรคประชาชน ก็ออกมาแฉ บอกว่าพรรคประชาชนเนี่ย มีศูนย์ปฏิบัติการจิตวิทยาหรือ IO อยู่ที่ชั้นที่4นะครับ ของ ตึก ที่ธนาธรสร้างขึ้นมานะครับทำให้ทุกอย่างตอนนี้กลับตาลปัตร กระแสการแบ่งแยก นะฮะ ประชาชนออกจากเจ้า แบ่งแยก นะครับ ทหารชั้นผู้น้อยออกจากทหารชั้นผู้ใหญ่ แบ่งแยกนะครับผู้ประกันตนออกจากประกันสังคม ถูกนำมา ถูกโจมตีหยิบยกเข้ามาทำการโจมตีอีกรอบหนึ่ง นะครับต้องยอมรับนะครับการเดินเกมของธนาธรรอบนี้ไม่ประสบความสำเร็จ นะครับ จากต่างจากครั้งที่ผ่านมาที่ประสบความสำเร็จ ในส่วนของฮ่องกงวิธีการแก้ปัญหา ผู้ที่เป็นปฏิปักษ์ต่อการปกครองในระบอบประชาธิปไตยนะครับหรือระบอบการปกครองในเขตปกครองพิเศษของฮ่องกงเขาใช้วิธีการออกกฎหมายไม่ให้คนที่เป็นปฏิปักษ์ต่อการปกครองเข้ามามีอำนาจ ไม่ให้สมัครนะครับไม่ให้มีผลในการเลือกตั้งแต่อย่างใดแต่ในประเทศไทยมีการเขียนไว้ในรัฐธรรมนูญ เขียนไว้ในพรบเลือกตั้ง ในพรบพรรคการเมืองแต่สิ่งที่เกิดขึ้น นะครับคณะกรรมการการเลือกตั้งกลับเพิกเฉยตอนนี้กรรมการการเลือกตั้งจึงถูกกลับกลายเป็นจำเลยความผิดพลาดเดินหมากรุกพลาดหมากเดียวล้มทั้งกระดาน นี่คือที่มาของกรรมการการเลือกตั้งชุดอดีตตราบจนถึงปัจจุบันนั่นเอง ขอบคุณที่บอกต่อขอบคุณที่แชร์ต่อขอบคุณที่เล่าต่อขอบคุณที่ร่วมสนับสนุนสถานีขอบคุณที่ร่วมกันทำความดีเพื่อความดีผมเทอดศักดิ์ จิมกิจวัฒนาสวัสดีครับ
อย่าลืมกด Subscribe และกดกระดิ่งด้วยนะคะ